สวัสดีครับผม ผมโอมจากช่อง Thai Shooting Training and Review นะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนแม็กแบบรวดเร็วนะครับ หรือว่า Speed Reload นะครับ ก็ผมจะมีวิธีเปลี่ยนแม็กสามวิธีนะครับผม เรียกเป็นชื่อของผมเลยแล้วกันครับ ให้เรียกถูกว่าคลิปนี้ ท่านี้ชื่อว่าท่าอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าจริงๆมันเรียกว่าอันนี้หรือเปล่านะครับผมไม่ต้องไปยึดกับยึดติดกับชื่อนะครับผมอาจจะผิดอาจจะถูกก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม ก็แค่อยากจะสอนว่าเออท่านี้มันเป็นยังไงท่านี้มันเป็นยังไงนะครับผม ชื่อไม่สำคัญนะครับผมอาจจะถูกอาจจะผิดก็แล้วแต่นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคครับผม วันนี้ก็สนับสนุนโดยสายสลิง Magpul นะครับ เอ็ม เอส ทู นะครับผม สามารถเป็น one sling point ได้และ two sling point ได้นะครับผม นะครับผม ได้ทั้งสองแบบนะครับผม สนับสนุนโดยร้านผมเองครับ <laughs> อาจจะสงสัยว่าทำไมผมต้องแต่งตัวเต็มยศอยู่ในบ้านอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับผมก็คือผมเป็นพ่อค้าครับ ก็มีอุปกรณ์อะไร อยากจะนำเสนอก็อยากจะใส่ให้ดูนะครับผม วันนี้ก็เอาใจสายชอบสีทรายตัดกับสีดำนะครับผมปืนทรายกับตัดกับดำตาทรายตัดกับดำหมดเลยนะครับผมโอเคครับ เราจะมีวิธีการช้าๆให้ดูนะครับผมแล้วก็จะตัดยิงจริงให้ดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับผมที่ผมไปถ่ายไว้แล้วไว้แล้วในอาทิตย์ก่อนโอเคครับผมไปดูกันเลยครับผมก่อนอื่นเราจะทำอะไรกับปืนนะครับเราต้องตรวจสอบความปลอดภัยของปืนนะครับผมอยู่ในบ้านก็ต้องตรวจสอบนะครับ ถอดแม็กก่อนนะครับ ดึงสไลด์ดูช่องรังเพลิงว่ามีลูกหรือเปล่านะครับ ไม่มีนะครับ เราก็ลั่นไกที่ทางที่ปลอดภัยนะครับผมโอเคครับผมปืนปลอดภัยนะครับผม เรามาดูวิธีแรกเลยดีกว่า ผมเรียกมันว่าวิธี Speed Reload นะครับผม ก็คือ เรายิงไปปุ๊บปุ๊บกระสุนหมดนะครับผมยิงวืดหรือว่ายิงไม่ได้กระสุนหมดเรากดปลดแม็กเลยนะครับผม ตกไปไม่เป็นไรปลดแม็กแล้วก็เสร็จแล้วเราเลื่อนพานท้ายเข้ามาหนีบตรงร่องไหล่นะครับเพื่อลดแรงของปืนความน้ำหนักของปืนนะครับแล้วก็ดึงแม็กกลับมาใส่แล้วก็ปลดโบลต์แล้วก็ยิงต่อนะครับผม แบบนี้นะครับขออนุญาตเก็บแม็กแป๊บหนึ่งทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ยิงปึ๊บปึ๊บหมด ยิงไม่ได้เรายิงไม่ได้เราปลดแม็กเอาปืนเข้าร่องไหลแล้วก็ เอาแม็กเดิมใส่แล้วก็ปลดโบลต์แล้วก็ยิงต่อนะครับ วิธีแรกคือ Speed Reload นะครับผม โอเคตัดไปดูยิงจริงกันเลยดีกว่า โอเคครับ ตามในคลิปนะครับ ที่ตัดไป ต่อไปเป็นการเปลี่ยนแม็กแบบ Tactical Reload นะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า Tac Reload นะครับผม คือ Tac Reload ก็เวลาเรายิงปุ๊บปุ๊บแล้วเราอยู่ในจุดที่ไม่ปลอดภัยแล้วเราไม่ต้องการแบบให้แม็กไม่ต้องการให้กระสุนเราน้อยเกินไปเราก็เปลี่ยนแม็กใหม่นะครับ เข้ามา แล้วก็แม็กเดิมก็เก็บไว้นะครับ ไม่ว่าไม่เราไม่รู้ว่ากระสุนเหลือเท่าไหร่ เราต้องการที่จะมีจำนวนกระสุนมากที่สุด เราก็เก็บแม็กเดิมไว้นะครับ ก็คือ ยิงไปปุ๊บปุ๊บหาที่เข้าที่กำบังปุ๊บเอาปืนเข้าร่องไหลเหมือนเดิมนะครับผม หยิบแม็กเก่าเนื่องจากเรามีเวลาเยอะพอเราหลบเข้าที่กำบังนะครับ หยิบแม็กเก่าแล้วทำแบบนี้นะครับ ชี้ลงข้างล่าง แล้วเราก็จับแม็กเดิม ดึงกลับแล้วหมุน rotate แม็กใหม่เข้ามา แล้วก็ใส่ในถุงทิ้งแม็กหรือว่าถ้าเกิดเราไม่มีถุงทิ้งแม็กเราก็ใส่ในซองแม็กเหมือนเดิม แล้วก็เราก็ยิงต่อนะครับ ก็วิธีนี้ก็ในคลิปที่ผมไปถ่ายมาผมก็ทำผิดนะครับผม แบบนี้คือถูกนะครับ ตั้งใจจะสอนแบบนี้นะครับ แต่ในคลิปคือทำผิดนะครับผม ก็ยังไม่สามารถไปถ่ายใหม่ได้นะครับ ไปถ่ายซ่อมไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝนตกไม่สามารถยิงปืนกลางแจ้งได้นะครับผม โอเคครับทำตามแบบนี้นะครับ แต่ผมก็จะตัดให้ดูว่าผมทำผิดยังไงนะครับผม แต่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีนะครับ ผมยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บหาเข้าที่กำบังปุ๊บเหน็บปืนเข้าร่องไหล่หยิบแม็กเดิม ชี้ลงข้างล่าง ดึงแม็กเก่า แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วดึงแม็กใหม่ใส่ถุงที่แม็กหรือว่าซองแม็กนะครับผม แล้วก็ไปต่อนะครับผม โอเคครับ เราตัดไปคลิปที่ผิดกันเลยดีกว่า <laughs> โอเคครับ ตัดดูคลิปที่ผิดกันแล้วก็เดี๋ยวยังไงว่างๆเดี๋ยวไปถ่ายซ่อมให้ใหม่นะครับผม อืม ต่อไปเป็นแบบที่สามนะครับ แบบ Tactical Speed Reload นะครับ เรียกของผมเองนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า โอเคครับ แบบที่สามก็ นิยมในหมู่ นักยิงปืนที่แนวยุทธวิธีนะครับผม ก็ สมมติว่าเรายิงไปปึ๊บปึ๊บ เรารู้สึกว่ามัน หมดยิงไม่ได้ เราตรวจเช็คช่องรังเพลิงก่อนนะครับ โดยการเอียง แล้วมองเข้าไปในช่องรังเพลิงนะครับ เมื่อสังเกตว่ากระสุนหมดเราก็กดปลดแม็ก หนีบเข้าร่องไหล แล้วก็เสียบแม็กปลดโบลต์แล้วก็ยิงนะครับผม อีกทีหนึ่ง ยิงไปปุ๊บปุ๊บยิงไม่ได้อีก ไกลค้าง ไกลวืดหรือยังไงก็ แล้วแต่ปืนนะครับผมยิงไปปุ๊บปุ๊บ ขอ ขอโทษครับยิงไปปุ๊บปุ๊บ เช็ค ช่องรังเพลิงว่ากระสุนหมดหรือเปล่าแล้วก็ ดีด ซองแม็กออกไปหนีบเข้าร่องไหลแล้วก็เสียบ ปลดโบลต์แล้วก็ยิงต่อนะครับผม ก็วิธีสามก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็ไปดูในคลิปกันเลยดีกว่า โอเคครับคลิปที่ผมแนะนำก็เป็นไงกันบ้างครับก็ ผมก็มีความรู้อยู่แค่นี้นะครับผมสามวิธีนี้ก็อยากจะมา บอกกับพี่ๆน้องๆนะครับผมเป็นวิทยาทานกันเนาะ ก็ แนะนำ การเปลี่ยนแม็กแบบรวดเร็วนะครับผมเอาไปใช้ใน ชีวิตจริงหรือว่าเอาไปใช้ในการแข่ง ไอ พี เอส ซี ก็ได้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนอีกอย่างนึงก็คือ Rifle Bag นะครับหรือว่าซองพันท้ายนะครับผมสอบถามกันได้นะครับผม โอเคครับสำหรับผมคลิปแนะนำการเปลี่ยนแม็กแบบ Speed Loader Speed Reload นะครับผม ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ